มึงคิดว่าคนหรือบอทกูไม่รู้ว่ะว่าบอทว่ะ
บอทวิ่งโง่หาบอทนั่นแหละ
แต่มันมีศพตรงนี้เยอะมากเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนามินะ
นี่ หาวางามิ
นันขุง โอเค แต่คุณเขียวกูบอกใครก็ได้แล้วตอนเนี้ย
แต่ยาไม่พอเขาว่ะแต่ยาไม่พอ
มึงมีมึงมีเท่าไหร่ยา
เฮ้ยสองเป็นเหยื่อยี่สิบยาน้ำสาม
อ่ะเอาตรงนี้อีกหนึ่งจริงอ่ะ มีหก
โอเค
เหลือห้าแล้ว
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนต่อดีวะเข้าไป อ่ะไปแคมป์นี่
ข้ามประพาข้ามประพานไปมัน
ไม่
airdrop มาพี่ข้ามประ
มันเก็บแล้วไม่กูว่าวงน่าอยู่ตรงนี้แหละกูไม่อยากข้ามไปยกที่อยากข้ามกลับ
อืม
เรื่อง วี อาร์ Chat เปล่าไม่รู้จักครับ คืออะไร วี อาร์ Chat ไม่รู้จัก หืมอ่ารถระเบิดนะ
ตรงไหนวะ
มีรถระเบิด เห็นยังรถระเบิดเห็นยัง
เห็นละเห็นละ
แล้วไหนคนวะ ยิงปะล่ะเฮ้ย ผมไม่มีไม่มีก็ขับต่อไอ้เหี้ย อืม
ไหน
ได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ยิง ของเพื่อน
เดี๋ยวว่ามีคน เฮ้ย รถ drop นะคันเนี้ย drop drop drop
งับเสียงนี่มันคืออะไร ได้ยิงงับเสียงปืน ข้างหน้าเลย
airdrop ตรง airdrop เลย ตรงหลังหลังกำแพง ตรงนี้ตัวหนึ่งนอนอยู่ เพื่อนเพื่อนน็อกไหนวะ เบอร์อะไรน็อกวะเบอร์สองโอ้โห
วิ่งเข้าบ้านแล้ววิ่งเข้าตึกแล้ว วิ่งเข้าตึกแล้ว
ต้องไปช่วยวะ
ไม่ทันแล้วพี่
ไปดีการ์ดก็ยังดี กูอ้อมนะ วิ่งตรงๆแตก
อืม
อ้อมขนาดนี้เลย อุ้ยสัตว์ อืม โอเค
เอา
โอ้ยสัตว์ กูนึกว่าขับได้เหี้ย
จะป้าเออ
เสียงเท้าออกเสียงเพื่อน
โอ้โห อย่ามา งดส้นตีนเนี่ยแม่งจอดบนตึกวังอ่ะ ไอ้ฟ้าจอดอย่างนั้นเองเหรอ
มันไม่ drop ล็อก
งดส้นตีนเนี่ยแม่งจอดบนตึกงงมาอยู่ข้างล่างล่างตึกเลย งงมาตัวนึง
โอเค
มิมิว่ะ ไม่ตึกไม่ตึกชั้นสอง เอดับบิวด้วยพี่
น็อก
น็อก
ปั๊มยาหน่อย
ระเบิดงอแล้ว
โอเค
ไม่โดนใครเลย
เฮ้ย
เสียงเท้าข้างบน
น็อก ปั๊มยา
มีมี
ปั๊มยาก่อน คุณเขียวจ๋าเออคุณหกมานี่มา
จะตกใจหมด ฟูยังฟูยังฟูพอใจยัง
ฟูอยู่ฟูอยู่ คอนเพนมานี่ดิ
เอาปากกามี
ไปดิ
ยังกระสุนเกี่ยวเลย เออกิบปองระเบิดแหมโง่
เฮ้ย กูบัก ได้ละสุ่มผมออกไม่ได้เมื่อกี้
โอเค ตกไปตึก ไอ้คิงไม่มี
หน้าเลย
ไอ้คิงไม่มีอะไรเลย ไม่เกี่ยว
เพื่อนเก็บหมดแล้ว
ยังไม่หมดนี่ไงกอฟ้าฮ่าฮ่า ถึงงอมันงาน
ที่กูยิงไว้อยู่ไหนหมดวะ
กลับไปเปิด ก็นี่อ่ะพี่ตบนี่แหละจะตบไหนอ่ะ
ตบ เอ ดับเบิลยู ไหนอะ อ๋อเพื่อน
เพื่อนแม่งเอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ย คุณสามเหลือนะ
มันเอาไปแล้ว
คุณสามเหลือนะ
ไม่ใช้ไม่ใช้เอาคุณแปด
กูใช้หกอยู่ เพื่อนพี่กินอะไรนั่นเดี๋ยวกินอะไรไม่รู้ ไม่มันแค่น็อกนะ หรือเพื่อนที่ว่ายิงตายคือตายเลยวะ
ก็ตายเลยอะมั่ง ไม่รู้ว่ายังงูกูได้กอฟ้าแล้วแสะ แสะกู
เนี่ยวงวงอยู่ที่เราอยู่อะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอารถก่อนเดี๋ยวมาแต่ถ้ากูตายทำไงวะเนี่ยวิ่งตามกูดิเดี๋ยวกูเหงากูเอารถก่อนแป๊บนึง
อ้าวไอ้สัตว์ท้ายมึงก็ต้องตามบ้าน
ตามเฮ้อตามเฮ้อ
เจ้า
รถ
เอ้ย
ฮอไม่อยู่เลยสักลำอ่ะมึงเอาฮอขับไปไหน
ไม่ได้ขับนี่ผมไม่ได้เอาคอมัน
เห็นไหมกูเราเคลียร์ได้เว้ย stream ทุกวันไหมทุกวันครับแต่ไม่การันตีว่าเป็น PUBG นะแต่แต่ตอนช่วงนี้ PUBG ทุกวันแหละจะเก็บเอ็ด
พี่อาบ
ว่ามีคนเหรอหรือไงเออสวย เก็บเลยของกูพอแล้ว แต่รถกูรถ buggy ไงมันขับได้แค่สองคน
แต่หลังจากนั้นมันจะคืนไงมันจะยังไง
แต่เอ้ยวงยังอยู่อีกเหรอ วี เอ็ม โฟร์ อ่ะเอาไหมเอาแล้วกัน
พี่เอาไปดิ
เอาแล้ว อัดท้าย เอ็ม สี่ จังหวะเนี้ยไม่เป็นไรอัดเล่นได้อยู่
ไปหายเอ็มสี่ผมมีให้อยู่
ไม่ใช้เหรอไม่ใช้ขอเลยเออ
ใช้ทำไมอะผมใช้กอฟ้าฮังโอ
อ๋อมามา มาแล้วมาแล้ว
ไอ้สัตว์เบอร์สองป้ายฟรี
มันช่วยไม่ได้อ่ะไปกูไปเข้าเข้าเข้ากูขับตรงๆแตกแน่นอน อยู่
อ้าวคุณหกอ่ะไอ้ฝันดามเอาไปเฉย
มึงมึงมีแปดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีผมใช้สี่
เหรออ่ะกูรอท้ายสี่ละ อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวหาย
อืม อ่ะทิ้งให้แล้ว
thank you ไปละ thank you เดี๋ยวเพื่อนจะเอารถ buggy กูไว้เปล่าอย่า อย่าอย่านะ อย่านะอย่านะเนมรีบมาเดี๋ยว buggy หาย
มาเปล่า
โอเคหายแล้วล่ะ หายแล้วล่ะ
หาย
เนมไปกับมันไปไปกับมันไปเดี๋ยวกูเอาคันใหม่
พี่ไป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 
เห็นไหม
เหลือ
เห็นไหม
เหลือ
ไม่เพื่อนก็เอารถ buggy ไปไอสัตว์เออ ว่าแล้วไอ้เหี้ย
X X K X ว่ะ
วิ่งตามกูมาตรงนี้รถจิ๊บอยู่
มาเปล่า นี่ไงอีกศพหนึ่งโอ้โห
เก็บเลยเก็บเลยมีแม็กมันมีมีแม็กสี่สิบเก็บให้ด้วย ยังไม่มี
มีกระสุน อาร์ พี จี
อ่าไม่เอาสิบห้านัดพอแล้ว ถ้ามี
ไม่เอาให้ครบร้อยไม่เอาให้ครบร้อยนัดเลย
ไม่ไม่ถ้ามีแม็กสี่สิบเก็บให้ด้วยมีป่ะแม็กสี่สิบไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
ไม่ฝึก
ดูดิเพื่อนจะ ดูดิเพื่อนจะเห็นใจเราป่ะว่าไม่เห็นใจหรอกขับไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย มึงฝ่ายฟองโง่มึงฟองโง่ไปเย่ฝ่ายข้างนอกก็คือ
ไม่รถกูอ่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นอ่ะมีเยอะแยะจะหัวไง
คันนี้ไม่อยู่แล้วมันมีคนขับไปแล้วไอ้คันเนี่ยไม่แค่รถตรงยึดมีจิ๊บอยู่เนี่ยคนหนึ่งคันหนึ่งหายไปแล้วไม่มีแล้ว น้ำมันกูอีก แล้วก็ขับไปเลยสวยเพื่อนสวย ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มถึงเช้าเฮ้ยฮอเนมฮอ เห็นฮอละ
ก็บอกแล้วก็บอกแล้วว่ามันมีเยอะแยะ
ไม่แต่มันแต่มันอยู่นู่น สองร้อยเมตร
แล้วแล้วยังไงอ่ะ
เฮ้ยจะเอาฮอหรือ buggy ให้เลือก
เอา buggy อยู่ไหนอะถาม
บัก buggy อยู่นี่
ก็เอา buggy ไง
กูอยากได้ฮอว่ะ
ก็ไปเอาฮอสิงอย
เออ แต่กูเห็นยังกูเห็นทั้งฮอทั้ง buggy แต่เอากูเอาดาเซีย
ไอ้เหี้ย
เรื่องมากจัดกู
ตัดระเบิดในมือกูฟังโง่ไหมพี่อะ
ชุบด้วยนะชุบด้วยนะ
ไม่ชุบไม่ชุบเว้ยตายซะไอ้จ่าไอ้ห่า
งั้นมึงมึงมึงขับมาเองแล้วกันมีตั้งหลายคันไปละ
โอ้ยไอ้ขี้ไอ้เรื่องมากเอ้ย ดูเว้ยดูเขาแกล้งกูแล้วเว้ยดูดูเว้ย
นี่ เอ ดับเบิลยู
ไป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 ก่อนไปก่อน
ไปไปกันไม่เราซัมมาเรเทเมา
ฟังมาเลยเมากูว่าแล้วเพลงนี้ต้องมาไอ้เหี้ย เอ ดับเบิลยู จับประพางด้วยแซ่
เพื่อนไปไงวะ ว่ายน้ำไปเหรอ
ขับ ขับไปมันขับมันฝ่าประพางไปอย่างนั้นแปลว่าแม่งไม่ดอกแม่งไม่แม่งไม่โดนจับ หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อะถ้าเรา
ฝั่งนู้น กระปุกวะ ซ้าย เอ้ยขวาขวา อยู่ขวาพี่อ่ะ
อือฮึ
เฮ้ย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 พี่เฮ้ยพี่ ก็ยังขับมาปลาเฉยเลยเนาะ เฮ้ยวะ
พอแล้วมีสามอันพออยู่
เอาไอ้คนสีได้ป่ะเสียงอยู่นู่นเสียงอยู่ขวาเสียงปืน
อืม
เอาแม่งเลยป่ะล่ะ
อย่าโผล่มาเชียวนะไอสัตว์กูกูมองอยู่โผล่ขึ้นมากูแตกเลยนะเว้ย
พี่มันพี่ที่พี่ที่พี่บอกว่าอย่าโทรอ่ะ
อย่าอย่าโผล่กูเลยอย่าอย่าโผล่
เฮ้ย อยู่ไหนวะ มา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 ไอ้สัตว์เปิดไปเจ๊งเฉย
เอ
ไอ้เหี้ย
อตายซะมึงไม่รอไม่รอกูไม่รอกูไม่รอกู
สัตว์ มีใครเป็นคนเขาบอกไว้ว่าอย่าโผล่ไปใช่ไหมไม่บอกบอกไปเองว่าอย่าโผล่ไปใช่ไหมไอ้สัตว์เปิดไปเจ๊งไปงั้น
ตายซะมึง คิดว่าน่าช่วยเพื่อนไหม
ไม่
เมื่อกี้มันไม่รอกูอ่ะ
เออก็สมควรอย่า พี่ยามพี่ยาม
อืม อืม
เปิดประตูดิเปิดประตูดิ
ทำไม
เร็วๆกูจะเข้า ปิดด้วย กอฟ้ากอฟ้าระยะระยะประชิดผมงัดได้อยู่
เฮ้ยกูก็งัดได้แล้วก็มาชิดกูตือปืนกู
จะตายคู่แหงเลยดิ
<laughs> ระยะประชิดดิ
จะให้ตายคู่แหงเลยดิอย่างนั้น
เสียงเท้ามา ด้านซ้ายแต่ไม่เห็นตัวเลย
มันเห็นหัวผมก่อนเนี่ย มันไม่เห็นหัวพี่ นกเบงว่ะ ใกล้ๆเองเนี่ยเสียงอะใกล้ๆเองนะไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องงดเหรอ
อืมอยู่หลังรถไปอีกแต่แต่แนวนั้นแหละ
เนินล่างไม่อยู่เนินล่าง ไอ้ฝั่งนู้นอ่ะยิงมันอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดีเลยจบตอนนี้เก็บเก็บเก็บแรงต่อสี่ทุ่มนะรอด
ล็อกเองเก็บสติแป๊บ
เอาเอาเลยเอาเลย
ยังใจเย็น เก็บงั้นขอแบบนี้
ฮะ มึงเล่นคนเดียวนะแบบนี้เดี๋ยวกูดมหมอกรอ
จะบ้าเหรอพูดเลี่ยงพี่ เลี้ยงซีซั่นหน้าขอแบบเนี้ย
เฮ้ยวง
ไม่ดีอะ
โอ้โห
ไม่ดีอะ
บ้านนี้มีคนบ้านนี้มีคน
มันก็มีหมดทุกที่เปล่าวะ แล้วอยู่ติดกระเป๋าชุบด้วยโอเค
เฮ้ย เฮ้ยไอเฮียตีตีตีแค่ยิงเนี่ยมันต้องเข้าเว้ยกูรอยิงมันเรามีรถอยู่เราอย่าไปกลัวกูรอขับได้จริงๆนะ
กูอยู่ห่างๆงดไว้ก่อนกลางกลางชิปั
เฮ้ยม นวิ่งมาบักกี้
ฝั่งไหน เฮ้ยเห็นละ งงละ
น็อก
เฮ้ยเหี้ย
มาปะล่ะ เพื่อนอยู่นี่นะเว้ย มันยังอยู่ กูรอ เดี๋ยวให้ไปกูรอ
มันยิงเรื่อยๆ
เออเดี๋ยว
มันยิง
มันต้องเข้าวงก่อนเราไว้เรามีรถเราขับได้ อยู่มันอยู่ไหน เห็นแล้วเห็นหัวแล้ว แต่ยิงแต่อย่ายิงเลย
อยู่ไหน
เล็งไม่ได้ เห็นเห็นตรงที่ระเบิดตกไหมแถวต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ อืม อืมเราโดนไหมเนี่ยกูว่าไม่ดีว่ะกูว่าหลบก่อนดีกว่า
ก็ห่างๆสิ อยู่ฝั่งไหน
ติดไม่ติดไม่มาแล้ว วิ่งอยู่
ฝั่งไหน
น็อก
หลังบกหลังหลังฟันใช่ปะ
ขึ้นรถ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 
ไป อ๋อหลังต้นไม้ เดี๋ยวกลายไปหางไอ้เหี้ย เออพี่อ้ำพี่อ้ำ ไอ้เหี้ย ในบ้านยิงกันอยู่ในบ้านเลย ไปกันอยู่
ในบ้านมี หลังไหนวะ
เข้าอะ
ไม่ใช่ โอเค หลังนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่โอเครอ หลังอื่นอะหลังไหนไม่รู้อะชั้นสองอะสักหลังอะ ทำป่าถ้ามัน
มีรถวิ่งมามีรถวิ่งมา
โอเคเห็นแล้ว
ไม่โดนไอ้ฟ้าแม็กเวียง ยิงไปไหนพี่
มันล็อกมันมันมันล็อกอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ล็อกรถอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมันอีกคันหนึ่งเหรอ
ก็ครั้งนั้นไงที่ผมบอกอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้มันล็อกคันไหนไม่รู้
นู่นมันล็อกบักกี้
มันสึ
บอกก่อนนะว่าคุณไม่
ไม่เมื่อกี้ ฟังฟังเมื่อกี้เสียงมันหลุดเว้ยจากชั้นสอง ไม่หลังไม่หลังขวาก็หลังซ้ายเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นตัว เสียงหลุด จาก
กินยาน้ำไปกินยาน้ำไป
หรือว่าหลังนี้วะ
ไม่ไงไงสัตว์
ไม่เห็น
วงอยู่ไหนวงอยู่ไหนเอ้ย ใครกันแน่วะที่ได้เปรียบประสาท
ต้องกระเถิบไปหลังหนึ่งว่ะหรือไม่ก็กระเถิบวะ ต้องกระเถิบ กูจะวิ่งดีไหมวะ ลองดู วิ่งละ
ตามอยู่
ห้องน้ำไม่มีคน
ขวาเสียงอยู่ขวา
อ่ะ
หน้าผมอะ
ใจเย็นกูดูกูเช็คบ้านก่อน เช็คบ้านแป๊บ โอเคบ้านเคลียร์ บ้านหลังนี้เคลียร์ ให้ปาระเบิด
ผม
เห็นตัวมันแล้ว ยิงไม่ได้
ไม่ถึงเลยมั้งระเบิดอ่ะ
ยิงไม่ได้ ติดหน้าต่างยิงไม่ได้เฮ้ยได้โอ้ยสัตว์เอ้ย ได้ละ
สงบสงบใจไม่ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อยู่อยู่ อยู่หลังกำแพงมันต้องวิ่งมากูเล็งรอแล้วมันสโมกแล้ว
ไอ้สัตว์ข้างๆผมมี
อืม
อยู่ข้างถัง
กูเล็งตัวไกลอยู่ตัวใกล้ระวังแล้วกัน มาแล้วตัวใกล้มาแล้ว ไหนวะ
ขวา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 มาผม
ออกทางนู้นโอเค มาดิ
พี่อ้อมเอาไปจียิงยัดเข้าไปจี
เจ็บ
อาร์ พี จี ไปเลย
กูเล็งซ้ายรอแล้ว อืมเล็งซ้ายรอ อาร์ พี จี ไปเลย
โอ้โห ง้ากูไอ้สัสเอ้
อาร์ พีจีมันแหลกมันช้า
ย
ถ้าเซิร์ฟไทยได้อยู่
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าง้าว่ะง้ากูเฉย
ลากอะไรกูยิงก่อนตั้งนานแล้ว
โอ้เย่
โอ้ เจ๋งกว่าเจ็ดคิวเองอะที่จริงคนได้แปดคิว
ใจง่ายอ่ะ เอาคิวไป ไปเงาะเกมแบบผี
อ่ะล็อกล็อกล็อก